อ่าค่ะโหย
อันนี้จะเป็นเครื่องสำอาง
ใครอยากสวยนะคะ
โทษทีค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษทีนะ
ค่ะขออนุญาตก่อนไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ไหมโอ้พี่ขอโทษทีเมื่อกี้ ไม่ไป
คุณพี่ขอทางตลาดหรือยังคะ
ยังยังต้องทำยังไงบ้างคะพี่ช่วยแนะนำหน่อย
รบกวนโทร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะตุ๊กตา
อ่า อืม
กับพี่หมี
อืม
อยู่กันที่ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุด ที่หนึ่งเปิดทุกวันเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหมีชาแนลทีวีเฮ้
อืม
Oh my god.
นะคะ ที่จะพาพวกเราทุกคนไปเที่ยวไปช็อปไปทานของอร่อยๆกันทั่วไทย
อืม อ่ะ
ทั่วโลกเลยนะคะไป
ได้ที่นี่มีอะไรมั่งลองไปดูดิ
ไปค่ะ <laughs> สวยน่าดูเลยเนาะมาม่าถามว่าเอาไหมนะคะ
Wow.
วันนี้เราไม่ได้มา
สดร้อนๆจากโรงงาน
กันสองคนนะคะ เรามีแขกรับเชิญเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ เจ้าของช่อง
มี Channel วัน
หมีชาแนล วันนะคะสูตรลับๆของอาม่านะเรื่องอาหารอร่อยนี่ต้องยกให้อาม่าเลย
เออ
สวัสดีอาม่าด้วยนะคะ
ต้องต้องไปดูนะ
ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน
อ่าต้องไปดูกัน
ไป อืม
โอ้ทางกว่านี่ผมเห็นแล้วอาหารโซนอาหารทางด้านเนี้ยจะเป็นคนสินค้าของเครื่องใช้
<laughs> ค่ะเดี๋ยวนะ ส้มตำนะคะ มีข้าวเหนียวไก่ย่างเนาะมีไก่เป็นตัวตัวด้วยนะคะ ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลา
อืม
เอาไหมสนใจไหม
ตัวใหญ่ดีเนาะน้อง
ถามเริ่มเริ่มถามอีกแล้วว่าสนใจไหม
น้องอวบอ้วนนะคะอุ้ยราคาประหยัดย่อมเยามากเลยอ่ะ น่องอะพี่สามน่องสี่สิบบาทถูกมาก
เอาไหมหรือว่าเดินดูสักรอบก่อน
นะคะ เดินเดินดูก่อน
แล้วเดี๋ยวมาแวะ
ค่ะ แล้วก็พวกปีกไส้อย่างเงี้ยข้อยี่สิบบาทเอง
อืม
นะขายถูกมากนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรไก่ ไก่แซ่บ
คุณลุง คุณลุงแซบ เนาะไก่แซบก็เป็นเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อเหมือนไก่ทอดนะคะ ชิ้นละสิบบาทเองเนาะที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
พิธีกรไปไหนเอาเอาผลมาเรื่อยเลยเนี่ย
นี่ค่ะ
ดูดิ
อันนี้ร้านหมูหันหมูพะโล้นะคะ
อืม
อ่าฝนตกใหญ่แล้วนะคะ
อ่ะ
แต่ที่นี่ข้อดีคือวันนี้ร้านขนมจีนนะคะ
ไป
ขนมจีนมีทุกแบบเลยเนาะแกงเขียวหวานไก่แกง
จีน โอ้อาหารเยอะมากสงสัยถ้าเกิดจะเดินวันเดียวคงไม่หมดอ่ะ
อะไรต่ออะไรอ่านี่คือข้าวมันไก่นะคะ ลูกชิ้น นะที่นี่น่าเดินนะคะอันนี้ข้าวแกงอ่า
อืมอันนี้หมูทอด
อ่า
หมูทอด
มีกระทบไหล่ดารานิดนึงนะคะเมื่อกี้โอเค
หมูทอด
หมูทอดค่ะ
หมึก
อ่าปลาหมึกนะคะค่ะ
ปลาหมึกย่าง
ร้าน ร้านก็มีหนวดนะคะ ชื่อร้านอย่างนั้น น้ำสมุนไพรก็มีนะคะ อืมและนี้เป็นในเรื่องของหมูตุ๋นต่างๆนะคะโหตอนนี้เราสู้กับเสียงฝนมากเลยอะ
ศูนย์
ฝนตกหนักมากนะคะนี่คือร้านข้าวแกงเนาะ แกงผัดต่างๆนะคะ อ่า
โอ้โหในระหว่างเนี้ยฝนตกหนัก
เออ ใช่ ผลไม้นะแก้วมังกรโลละห้าสิบบาทเองนะคะ
มะม่วง
อ่าแก้วขมิ้นสามรสยี่ห้าเอา ถูกมากเลยโลละยี่สิบห้าบาทเอง อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ก็ห้าสิบมาม่าถ้าอันนี้ยี่สิบห้า
แก้วขมิ้น
แก้ว
อันนี้ห้าสิบ
อันนี้ห้าสิบ มีมันกับแก้วขมิ้น
อืม อันนี้ออกเปรี้ยว
สามรส
อืม
มะม่วงน้ำดอกไม้มันยังไม่สุกมันจะเอาหวานเหรอ
อ๋อ
น้ำดอกไม้มัน
เหรอ
เดี๋ยวนี้เขามีน้ำดอกไม้มัน ค่ะ ร้านนี้มีขายผลไม้ต่างๆมากมาย
เอาฝนมา
ฝนตกหนักมากค่ะ มีลำไย
ใช่ฝนตกเหรอ
ค่ะ
เราเห็นสว่างสว่าง
ลองกองฝรั่งนะคะสดมากเลย ดูอะโวคาโด
มีฝรั่ง
ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
อะโวคาโดกลม
ใช่ น้อยหน่า
ผ่ามาก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะส้มโอ น่าทานมากเลย แก้วมังกรบอกแล้วนะคะแล้วก็ขนุน นะคะ ยี่สิบห้าบาทไม่แพงเลยถูกมากเลย
อืม
ค่ะ
มีสลัดด้วย
แล้วอยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นสละเลยนะหอมๆ
อ่า
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ได้นี่มา
แต่แดม ลูกใหญ่มากเลยนะคะ
ลูกใหญ่
มีน้ำขายด้วยนะน้ำสมุนไพร ค่ะแล้วก็มีขนมโบราณต่างๆโอ้บะจ่าง
มีพระจาง เผือกทอดใหม่
ถั่วทอดค่ะ
ขนมไข่โบราณ
ขนมไข่โบราณอืม
ยี่สิบบาท
ต้มเนื้อน่าทานมากเลย
ต้มเนื้อห้าสิบบาท
อืม
หมูย่าง
อันนี้ ไก่ไก่ย่างตับย่างไม้ละสิบบาทเองอ่ะ
ข้าวเหนียว ใช่
ถูกเนาะ
ย่างร้อนๆเลย
เออ
มีปลาทู ปลาทูมัน ตัวเบลอเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกของแห้ง
ปลาหมึก ปลาทู ลอตเตอรี่ก็มีนะคะ
ปลาทูเข่ง
ถ้าใครสนใจ
สดๆ
โอ้พิซซ่าแป้งบางอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่า
พิซซ่าแป้งบาง
ข้าวแกง
เอ่อ ต้มต้ม
เอาไหม
ต้มต่างๆมีซาลาเปาปลา
ซาลาเปา อ่ะ
ค่ะ ผลไม้เนาะมีไข่นะคะ
ซาลาเปา ร้านผลไม้
อะไรละมุดละมุดสัมพาน มีข้าวต้มมัดด้วยนะอันนี้ลูกชิ้นหมูแท้
ลูกชิ้น
เขาบอกว่าชิมก่อนซื้อได้ด้วยเหรอ
อ่ะพิธีกร ว่าไง
คะ ฝนตกหนักเลยค่ะอยากรวยไหมคะซื้อลอตเตอรี่ค่ะอันนี้คือสะเดา
ปลาเดา
กินคู่กับปลาดุกน้ำน้ำพริกปลาหวาน
ปลาดุกย่าง
ค่ะแล้วก็ปลาดุกฟู
ก็เอาไปทำปลาดุกฟูใช่
ค่ะ ขนุน
ข้าวแกง น่ากินเนาะ
โอ้ยำไข่นะคะข้าวราดแกง
ข้าวแกงก็น่ากิน
แคบหมู
อืมอันนี้แคบพวกแคบหมู
อืม อุ้ยพี่หมีตุ๊กตาว่าจริงๆที่นี่ผลไม้ถูกนะดูดิโลละยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทเองอ่ะ
เออใช่
โอ้นี่ปลาก็ดูสดๆมากเลยปลาแห้งอ่ะ
แต่ แต่ผมคิดว่าต้องต้องมีรถยนต์นะ
ค่ะอ่านี้มามีของสดแทรกมานะคะ เนื้อหมู
หมู เนื้อหมูสด
ซี่โครงหมูบด
ใช่
อืมฝนตกหนักมาก
ราคาก็
สาหร่ายทอด
พอได้นะ
ตาล
ห้าบาท
โอ้ตลาดนี้ถูกมากเลยกล่องละสามสิบห้าบาทเองนะคะ
สามสิบห้า สามสิบห้า
พุทราช็อกโกแลตห้าสิบบาท
ลองกอง
โอ้สี่สิบ
สองโลสี่สิบ
อืม ปลาต้มนะคะแล้วก็เคยกินไหม
ปลาส้ม
ปลากินไข่เต่า
ปลาจีนยี่สิบ
อืม เคบับแบบสำเร็จนะคะเอามาวางขายตรงนี้เลยเคบับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ชิ้นละสี่สิบบาทเองอ่ะ
เคบับ เคบับสี่สิบ
อืม
อันนี้ปลาทู
นะคะ present ใหญ่เลยนะคะก็
ใช่ อันนี้ผลไม้เป็นผลไม้
เออ ค่ะ ตลาดของมาเลเซียแน่เลยเนี่ย
อืมผลไม้ของต่างประเทศ นะ
ค่ะ องุ่นออสเตรเลีย อ๋อเรามาโซนผักแล้วนะคะอันนี้
อันนี้มีลูกพลับด้วย
โซนผักสด
แตงโมลูกเล็กสี่สิบบาท
อ๋อคุณยายขายน้ำพริกปลาร้า
อันนี้น้ำพริก
น่ารักมากเลยยายจ๋าน้ำพริกปลาร้าถุงละยี่สิบเองอ่ะ
อ่ะ
อืม
บรรยายไป
นี่เป็นขาหมู
อันนี้มี
ชากิ
พริก
โลชิ้นละห้าบาท
ไม่แพง
เยอะแยะมากอันนี้ยำแหนม
น่ากินด้วย
ค่ะยำแหนมแล้วก็ยำต่างๆค่ะ
ของถูกด้วย
อันนี้อาหารเหนือ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่าลาบเกลือหมูสุก
รับพวก
ลาบดิบก็มีที่ดูลาบดิบ แดงแฉแหลเลยนะ
เออ สำหรับคนที่ชอบ ก็มาได้ อ่ะ
แล้วก็มีของใช้เบ็ดเตล็ดนะอุ้ยโซมาเด็กน่ารักมากเลย
น่ารัก
น่ารักมากเลยใครมีลูกสาว
อืมอันนี้ร้าน
มาแรกลูกเขย
ขายแครอทสด
แครอทสดๆหมูทอด
เนี่ยหมู อันนี้หมู
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำจะท่วมเปล่าวะ
อันนี้ปลา
ค่ะปลานิลชุดละร้อยยี่สิบถูกมากนะคะหอยแครงหอยแมงภู่
อืม ท่านผู้ชมเคยเคยมาไหม
เนาะ
เพราะว่าเวลาฝนตกทุกที
ยำต่างๆฝนตกน้ำท่วมมาผ้าถุงก็มานะคะงานนี้
อันนี้ขนมปี๊บ นี่มีมีขนมปี๊บด้วย
แล้วผ้าถุงก็ขนมปี๊บนะคะเราก็อยู่ด้วยกันได้
คิดถึงนี่เลยสมัยเด็กๆเลยอ่ะเนี่ยชอบ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นนะคะเป็นคุณป้านะคะน่ารักมากเลยเสื้อผ้าร้านนี้ก็สวยนะ น้องมีคอกระเช้าด้วยอ่ะโหเห็น
นะ
คิดถึงคุณคุณย่าคุณยาย
คือกระเช้า
ค่ะคอกระเช้า ลอดช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่องมีสีม่วงๆด้วยนะคะอืม
สนใจไหม
นักเก็ต
อันนี้อะไรอ่ะ
นะอุ้ยอันนี้ข้าวพริกกระเทียมเทริยากิไก่แซ่บอะไรกล่องละสามสิบบาทเอง
พริกเกาหลี สนใจไหม
ถูกมากเลย นี้ผักสดมะนาว หมี่ก็ถามสนใจไหมตลอดทางเลย
โอ้ของขายเยอะจริงๆ
ค่ะ แล้วฝนก็ตกหนักมากด้วย มีไอติมอะโวคาโดด้วยอ่ะ ไอติมอะโวคาโด
เอาไหมสนใจไหม
ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะมีปอเปี๊ยะ โอ้ที่นี่แผงลอตเตอรี่เยอะน่าดูเลยอ่ะ
ของขายมีของขายทุกอย่างเลยอ่ะ
ค่ะเครื่องกรองน้ำโคเวจริงก็ดีนะ บ้านลูกตาก็ใช้โคเวนะ
หรอ
ใช่
การใช้แต่อะไรเครื่องกรองน้ำ
อ๋อนี้ผลไม้สดๆจากสวน ค่ะอืม
รองเท้าก็มี เก้าเก้าบาท
แล้วก็มีโซนที่นั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็มีโซนที่ตุ๊กตา
ฝนตกมากฝนตกหนักมากเลย
อ่าฝนตกหนักมากใช่ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินกันอีกช่องหนึ่ง
อันนี้อะไรอ่ะน้ำ
น้ำผลไม้
ส้มตำ
อ๋อมีทุเรียนด้วยกลิ่นโชยมาเลยนะคะ
ส้มตำไหม
ส้มตำน่าอร่อยมาก แล้วน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้สนใจไหม
เอามาเอาไหม น้ำเต้าหู้
ไก่ทอดโอ้ยอยากกินไก่ทอดอ่ะ
ไก่ทอด ทอดมัน ผลไม้
ผลไม้ น่ากินอย่างนั้นเลยอ่ะ
ผลสาดแล้วก็อยู่ริมนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อ
เดี๋ยวต้องซื้อ
เดี๋ยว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 
ไส้กรอกอีสานมีวุ้นเส้นเปรี้ยวนะคะ ไม่เปรี้ยวอะไรเครื่องในต่างๆต้มแซ่บ
นี้
อันนี้คืออะไร
อะไรขนม ขนมขนม
ขนม
ขนมต่างประเทศ
สาคู ดอกไม้ไหว้พระ
โอ้โห อันนี้น่าจะขายเกี่ยวกับดอกไม้ ดอกไม้ไหว้พระ
น้ำแตงโม
บูชาพระ
น้ำแตงโม
แตงโมสั่นสั่น
น้ำแตงโมยี่สิบบาทเอง
เอาไหม
เอาไหมเอามาเอาไหมพี่หมีเอาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูปิ้งเราอิ่มกันมาแล้วไง
หมูปิ้งเป็นเกี่ยวกับ
เออมันย้อนแย้งกันเนาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
หมูสด ร้านไข่น้ำ
โอ้พี่หมีร้านข้าวแกงร้านข้าวแกงใต้นี่น่าอร่อยมากเลย
คนเต็มเลยอ่ะ
พอคนเต็มใช่ แสดงว่าอร่อยนะคะลูกชิ้นปลาระเบิด
กินปลาระเบิด
กุ้ง กุ้งกุ้งสดๆเดี๋ยวนะ
นะ
กุ้งสดๆซื้อเสร็จแล้วก็เผาเลย
เผาเลย
นะคะตะกร้าตะละร้อยแปดสิบบาทเองอะถูกมากเลยอะ
ร้อยแปดสิบเอง เอาไหม
อืมถูกมากเลยนะคะเอา
ตอนนี้อิ่มมากเลย
มีพี่ค่ะเห็นน้องนอนหงายท้องอยู่อย่าไปยุ่งกับน้อง
นะ
พกเขย่าพี่
โคกเขย่าโคกวุ้นเนี่ย
อืม
สนใจไหมโคกวุ้น
แก้วละยี่สิบห้า กินอะไรไม่ไหวเลย หมูอนามัย ค่ะผักสดดูขายผักดีสิบบาทเองอะ
อืม
ถุงละสิบบาทห้าบาทโอ้ยมีอยู่จริง
โอ้โห
มาม่าเอาอะไรไหม พี่เอาอะไรไหม
อืมไม่เอามีครบแล้ว
ไม่เอาหยิบครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิก
ถ้าเราอยู่ในตลาดขายส่ง
ถูกมากเลยอ่ะ อืม อ่าโอเค
ของสดด้วย
ใช่ถูกมากเลยค่ะมาม่า
เออ
เนี่ยเนี่ย
ในระหว่างนั้นเราก็เห็นโดนัท
ยี่สิบบาท
เออ
สิบบาท
เนี่ยดูเลย
เอาไหมเอาไปเก็บไว้ไหม
น่าสนใจมาก
ดูเลยยี่สิบบาทเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ถูกมาก
ซูชิ ห้าบาท
อ่า
โหในนี้ยังมีซูชิด้วยอ่ะ
แถวบนห้าแถวล่างสิบน่าอร่อยด้วยนะคะชิ้นใหญ่ๆเลย
ขายใกล้ๆนี่
อืม อืม ใช่
อ่ะร้านผลไม้นะคะ เออ ก็มีด้วยเนาะไก่ต้มน้ำปลา
อันนี้อะไรอ่ะ ไก่ต้มน้ำปลาโอ้โหพร้อมกินเลยอ่ะ
ค่ะ อืมแปดสิบห้าบาท เคยกินอันนี้ไหม
อืม
แมลง
อะไรอ่ะ
แมลงทอด ก็ขายแก้วละสามสิบสองแก้วห้าสิบ
โอ้ ตามสบาย
มันต้องแล้วแต่คนชอบนะคะ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นหมูสด
อันนี้สด
ค่ะ อืมก็ ใช่อันนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูสะอาดตา
ขนมปังที่อะไรนะกิบสึกสูตรโบราณ อันนี้
กะหรี่ปั๊บน้อย
อันนี้ไก่ทอด
โห น่าทานมากนะคะนี่ปลา
อันนี้ปลาสามรส
ปลาทอดสามรสปลานึ่ง
อันนี้ร้านผลไม้
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เส้นหมี่ไก่ฉีกค่ะ
ถูกกันเนี่ยขายถูกมากเลย
ใช่ใช่
มันมันคืออะไร
ห้าสิบบาท
มันคือ
ปลา
ปลาปลานิลเผา
ปลานิล
นะคะอันนี้ปลาหมอ
เนี่ยปลาดุกอ่ะสี่สิบบาทเอง
อันนี้ปลาดุกสี่บาท
ค่ะ ถูกถูกขายถูกห่อหมกก็สามสิบ ที่เป็นถุงถุงเรื่องถุงละยี่สิบเองนะคะอ่ะกระเดาน้ำปลาหวานมาอีกแล้วนี่ก็ย่างกันสดๆเลย
ย่างน้ำตกด้วย
ค่ะ
มีหลายอย่าง
นี่คอหมูย่าง โอ้ไก่ใหม่แล้วนะคะ
ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ไก่บ้านครึ่งตัวแปดสิบห้าบาทเองอะ
แล้วก็มีร้านผักสด
ตลาดนี้ค่ะ ถึงว่าเนาะเขาอยู่กันมา
นี่ร้านผักสด
มานานหลายหลายสิบปีมากๆแล้วนะคะ
สิบบาทเท่านั้น
แล้วก็ขายถูกนะคะขายถูกสดใหม่สะอาด
แปลกนะเขาขายถูกมากเลย
อืม
เนาะแล้วก็มี มากมายหลากหลายนะคะถ้าเราดู
อืม มะม่วง
มันดีมากนะคะ
มะม่วงสุก
ก็ก็ต้องมาเดินแหละนะคะตลาดนี้อยู่ตรงข้าม
แล้วก็มี กุ้ง
เอออยู่ในซอย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยพี่ ซึ่งร้านนี้ร้อยยี่สิบ
อืมกุ้งย่าง
สี่ลูกบาทเขาเพิ่งเปิดนะ
บาทเอง นะคะ
สี่โมงเนี่ย
เออ
อ๋อ ค่ะเปิดตอนสี่โมงเย็นนะแต่เปิดมาแล้วมากกว่ายี่สิบปี ไม่รู้กี่ปีนะอ่า ค่ะ นี่ก็ของสดนะนี่ไข่เจียวข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ โอ้โหหอมมากเลยนะหอมไข่เจียว
ไก่เกาหลีทอด
นะคะ ค่ะชิ้นละสิบบาทเอง ชิ้นละสิบบาทเองพี่อยากทานอะไรไหม
อืม
อยากลองอะไรไหมไส้อั่วไส้อั่วก็มีไส้อั่วเป็นของหายากนะ
ไส้อั่ว เอาไหม
เอาไหม
โลละสี่สิบเนี่ย ขีดละสี่สิบ
เออขีดละสี่สิบ ถ้าโลละสี่สิบเขาคงคงขาดทุนแล้วล่ะพี่
บอก
ขนมหวานก็มีนะคะถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เออเอาไหม
ปลาทอดไร้ก้าง
โอ้โห
ดีอ่ะก็ชอบนะ
ดีอ่ะไม่ต้องทำกับข้าวเลยอ่ะ ดีจัง
เออ อันนี้อะไรอ่ะ มันฝรั่งทอดกรอบ
มันฝรั่ง
ไม่ได้เป็นแบบไอ้นี่นะพี่มันเป็นแบบ แผ่นๆนะเป็นแบบฝ่ามืออะเพราะว่า
อ๋อ
ปกติมันฝรั่งทอดกรอบมันจะเป็นสไตล์เป็นไฟนะ
อันนี้บะหมี่
อันนี้ได้รับรางวัลการันตีด้วยนะคะว่าอร่อยมาก
บะหมี่เกี๊ยว อืม
อืมบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงสามสิบห้าบาท
จากเชฟจากเชฟเลย
มีต้มยำ จากเชฟโดยตรงนะเชฟ
อืม
เชฟทำอะไรอยู่
เชฟเอาเอามาดมดม
<laughs> อ่าผลไม้
ผลไม้
ค่ะมีผักต้มด้วยนะคะโหอันนี้ของโปรดเลยผักต้ม ตกสะอาด ไก่ย่างใดๆต่างๆนี่ก็เป็นบรรยากาศในตลาดนะคะที่
นี่ ไก่ย่างสีแดงตำนาน
ฝนตกกระหน่ำ อันนี้ไงที่ที่ใครชอบเนี่ย
แต่แต่ก็ ใช่ใช่
มันเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
เหรอเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
โอ้เจอร้านซูชิอีกแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ปลาทอดถ้าใครชอบ
โอ้ซูชินี่น่ากินมากเลย
ค่ะอ่าร้านโชห่วยนะคะ น้ำพริกกะปิน้ำปลาน้ำตาลถุงทุกอย่างสารพัด everything jingle bell นะคะมีแม้กระทั่งปลาร้า อ่ะมาซื้อกันได้นะคะแล้วก็ลูกชิ้น อะไรใดๆก็ไปไข่สดผลไม้ ค่ะ
อืม
ร้านข้าวแกง นะข้าวแกงส้มอยู่ติดกันเลยนะคะข้าวแกงส้มหน่อไม้ปลาแกงส้มมะละกอ
ใกล้
แกงเขียวหวานไก่ นะคะ อ่าชูชีปลาทูค่ะ นี่คือเรา เราไม่ได้พูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะ อันนี้ข้าวคลุกกะปิเพื่อนๆชอบกันไหม แล้วก็โซนขนมหวานสิบบาทใช่
ๆเนี่ยสิบบาทเองขนมถูกมาก
ลดราคา เอาไหมอยากเอาไหม
อะไรหรอ
ปลาท่องโก
ปลาท่องโก
ปลาท่องโกยัดไส้อันนี้อะไรข้าวหมูทอด อันนี้อะไรอ่ะเค้กป๊อป เค้กป๊อปน่าทานมากเลย
ขนม อืม
นะเมื่อกี้ทานไปแล้วเบาหวานแทบขึ้นตา
นะเคป นี่เขาเรียกว่าอะไรนะบานาน่าเคปพาย
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยนะคะ
สาม สามห้าบาท
มะม่วงกวนน้ำดอกไม้
ถ้วย ถ้วยถ้วย
กล้วยหอมกล้วยหอมจอมซ่า ฝนตกหนักมากนะคะตรงนี้เป็นหน้าหมู่บ้านเนาะตรงนี้เป็นหน้าตลาดนะคะมีศาลพระพรหม อืม อ่าก็ผู้คนมากมายหลากหลายมีโตเกียวด้วยชอบทานโตเกียวกันไหมคะตอนเด็กๆชอบทานมากเลยเนาะอร่อยอร่อย มีไก่ย่างห้าดาวด้วย
นะ นะไก่ย่างห้าดาว
ไก่ย่างห้าดาว
โอ้โห
ค่ะ
ตกใจอะไรเนี่ย มีไข่สดด้วยโอ้โห
อ่ามีเก้าอี้นั่งนะคะ
เนี่ยมีไข่สดด้วย น่าภูมิใจตรงไหนเนี่ย
ทอดไก่ออกไข่เสร็จแล้วก็มาที่นี่เลยเขาถึงเรียกว่าไข่สด
อ่า อืม
ค่ะ
ได้นะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ดีมาก ตลาดนี้เป็นตลาดที่ดีมากนะคะ สินค้าราคาประหยัด
อืม
แล้วก็สดใหม่สะอาดนะคะ อ่า ตุ๊กก็คิดว่าน่าจะอร่อยด้วยแหละเนาะ แต่พอดีเราทานกันมาอิ่มมากเลยเราไม่ได้ชิมอะไรให้ดู และที่สำคัญนะคะ ร้านเนี้ย
อืม
เออตลาดนัดที่เนี่ยเขาเขาเปิดมาน่าจะเกินสามสิบปีห้าสิบปีแล้วมั้งคะ
อืม
อ่า ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ตลาดนี้กันเนาะ มีคนกวักมือเรียกเรานี่ มีร้านข้าวผัดปูด้วย
อ่ะ
โอ้ยมีเป็นร้านหน้า ค่ะ
โอ้
ไปไหนอ่ะ ทางนี้ไปไม่ได้เขาไม่ให้ถ่าย
ตอนรู้แล้วไม่มีขายไง
อ๋อ
ได้
อ๋อ โอเค มี มีตุ๊กตาคีบด้วยอ่ะนะคะ
อืม
แล้วเราก็ปิดรายการ
อืม
<laughs> ดูน้องที่หมูมีขน
อืม
อ๋อ น้องเปียกนะคะ พวกฝนตกหนักมากเลยอ่ะ
อืม
อืม โอเคแต่น้องมีเจ้าของแล้วก็มีปอกด้วย
ข้าวผัดปู อยู่นู่น
อ่ะ ปิดรายการนะคะ วันนี้
อ่าเดี๋ยวเรา
พวกเราก็ปิดด้วยกัน
อ่ะ
มาปิดด้วยกัน
โอเค
ทำไงปิดด้วยกันอ่ะ
ผม
รถออกเยอะมาก
อือหือ อือหือ อ่า โอเคนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับคลิปนี้เราก็จะฝากบอกเอ่อ YouTube ทุกช่องด้วยนะครับว่าเวลาจะถ่ายทำนะครับ ต้องขออนุญาตทางสถานที่ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ทราบนะครับว่าจะต้องขอสถานที่ในตลาดนั้นๆนะครับ เพราะว่าผมเองก็เดินทางไปทั่วโลกแล้วนะครับ ก็ไม่เคยที่จะขอถ่ายทำในสถานที่ตลาดนั้นๆเลยครับ เช่นญี่ปุ่นโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้ แต่ว่าในที่เนี้ยในตลาดของประเทศไทยเนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะต้องขอด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นเมือง Impact เมืองทองธานีอย่างเงี้ยครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าอาจจะต้องขอนะครับ ในที่ตลาดผ่านๆมาก็ยังไม่เคยมีเหตุการณ์นี้ปรากฏขึ้นนะครับ อันนี้คือคลิปแรกของทางช่องเราเลยนะครับ อันนี้ผมก็ฝากบอกทาง เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าตลาดนี้ที่ผมไม่ได้บอกชื่อเนี่ย เพราะว่าไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาเอ่อคิดยังไงหรือว่ามีกฎยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ เลยก็ไม่แนะนำให้ท่าน เอฟ ซี หรือว่าทางช่องทาง YouTube นะครับ ถ่ายทำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องอาจจะต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าทางตลาดเขาไม่ให้ไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็เหมือนกับเขามีช่องของเขาเองหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับก็เลยไม่ได้เหมือนเราไม่ได้โปรโมทตลาดนี้มากมายสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ฝาก เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมในช่องของทางเราอยู่นะครับ ว่าจะไปถ่าย อะไรหรือ ที่ตลาดสถานที่ต่างๆนะครับต้องอาจจะต้องขออนุญาตเขาด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาทันทีเลยนะครับเหมือนกับ เอ่อต้อนรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็เลยฝากเอาไว้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากฎของแต่ละที่ของตลาดมันไม่เหมือนกันนะครับว่าจะต้องขออนุญาตด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทางทีมงานก็เลยเศร้ากันไปทุกๆคนเลยครับกะว่าจะโปรโมท แม่ค้าพ่อค้าสักหน่อยนะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะโปรโมทได้นะครับเพราะว่าเจอเจ้าหน้าที่ เข้ามาบล็อกกันทีนึงก็เลย ไม่รู้จะ ถ่ายทำยังไงต่อนะครับสำหรับในคลิปนี้เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็ขอฝากทาง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าจะถ่ายทำเกี่ยวกับตลาดอะไรก็อาจจะต้องขออนุญาตเขานิดนึงนะครับเพราะว่าปกติแล้วไปตลาดนี้เขาก็จะมีแต่พ่อค้าแม่ค้าวิ่งมาหาทางช่องเรานะครับเพื่อให้โปรโมทสินค้าแล้วก็ร้านค้าของเขาแต่ว่าทางตลาดนี้ดูเหมือนกับ ไม่ค่อยอยากจะให้ทางช่องทาง YouTube โปรโมทสินค้าแล้วก็ ในตลาดของเขาสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ฝากบอกทาง เอฟ ซี เอาไว้ด้วยนะครับเผื่อไปถ่ายไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยครับต้องต้องอาจจะต้องขออนุญาตนิดนึง แต่สถานที่อื่นๆรู้สึกว่าไม่ต้องขอนะครับยกเว้นตลาดนี้ตลาดเดียวนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ